โอเคนะครับก็สวัสดีทีมงาน Electrolux ทุกท่านนะครับนะรุ่นนี้เป็นรุ่นที่2นะครับในเรื่องของหลักสูตร Internal Audit นะครับนะเราเรียนกัน 2 วันนะฮะก็ วันนี้จะมีทบทวนข้อกำหนดให้ด้วยนะครับนะเพราะว่าบางท่านอาจจะเรียนมาแล้วนะครับ บางท่านก็อาจจะยังไม่เรียนใช่ไหมครับ นะก็จะมีอยู่บางท่านที่ยังไม่เคยเรียนเลยนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็เรียนในส่วนของ requirement มาแล้วนะฮะ อาจจะเป็นการเรียนเหมือนไม่เรียนเหมือนที่อาจารย์บอกไม่หรอกมันนานๆไปมันก็ลืมนะครับนะโอเคนะครับอ๋อด้านหน้าว่างครับด้านหน้าว่างขยับมาเลยนะครับ ขยับมาเลยนะครับ นะครับเต็มนะครับเต็มพื้นที่นะครับขยับมา ด้านหลังขยับมาด้านหน้าได้นะฮะนะคุณนั่งหลังมากมันจะนั่งด้านหลังมันไกลนะฮะมันไกลนะมันจะมองไม่ค่อยชัดนะครับ นะนั่งให้เต็มนะครับ เพราะว่าหลักสูตรวันนี้เราเน้นเป็นกิจกรรมกลุ่มนะครับ กิจกรรมกลุ่มนะ โอเค เบื้องต้นนะฮะอาจารย์แนะนำตัวเองก่อนนะครับนะเมื่อกี้คุณปอยก็แนะนำไปนิดนึงแล้วนะครับ อังคพลแช่มชวลิตนะฮะรูปในโปรไฟล์กับตัวจริงอาจจะไม่เหมือนกันแล้วนะฮะพอดีไม่ได้เปลี่ยนรูปลืมเปลี่ยนนะปกติผมเปลี่ยนแล้วนะอันนี้รูปเมื่อตอน10 ปีที่แล้วนะครับ ตอนปี 52นะปลายปี 52นะครับ ก็10 ปีพอดีนะครับ ก็ ไม่เหมือนเดิมแล้วเนาะนะครับ แก่ขึ้นอายุเยอะขึ้นแล้วนะครับ นะไม่เป็นไรดูตัวจริงดีกว่านะครับ รูปอย่าไปดู
อาจารย์คนที่ไหนครับ
ครับ นครศรีธรรมราชครับสำเนียงออกใช่ไหมฮะ ภาคเหนือใช่ไหมนครศรีนะครับ ไม่ใช่นะฮะมีท่านใดอยู่ภาคใต้บ้างครับ มีคนใต้ไหม
เราใต้อุดรเนาะ
ใต้อุดร <laughs> โอเค นะครับนะฮะอังคพลแช่มชวลิตนะครับ จบการศึกษาวิศวะป.ตรีที่เซนต์จอห์นนะฮะอุตสาหการนะเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะครับนะสมัยตอนปีนู่นแหละ43 44นู่นนะครับนะที่ปัจจุบันก็เป็นที่ปรึกษาของ ISO 9001 IATF นะฮะมาตรฐานยานยนต์นะครับ แล้วก็ ISO IEC 17025 อันนี้เป็นของห้องแลบนะครับ ในส่วนของ 17025 ก็เมื่อ 2 ปีที่แล้วก็ได้มาสอนในทีมของ Electrolux นะครับ เป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ ก็ได้ข่าวมาว่าตอนนี้ก็ปรับเป็นเวอร์ชันใหม่แล้วนะฮะ น่าจะได้ตรวจกันแล้วนะครับนะเบอร์โทรอีเมลตามนี้เลยนะครับนะหรือนะฮะถ้าอยากจะมีอะไรสอบถามนะฮะหลังจาก train ไปแล้วนะครับ บางทีโทรมาหรือเมลมาอาจจะไม่สะดวกเพราะผมติดสอนนั่นนู่นนี่นะครับ คุณสามารถ add ID Line ของผมนะครับ ID Line TQC Thailand ตัวย่อบริษัทเลยนะฮะ ID Line นะฮะ TQC Thailand แต่ไม่ต้องใส่วงเล็บนะฮะ TQC แล้วก็ Thailand นะฮะ เดี๋ยวตอนท้ายผมจะให้เอาไว้อีกรอบหนึ่งนะครับเผื่อบางท่านมีคำถามนั่นนู่นนี่นะครับนะสอบถามได้ตลอดนะฮะ รับปรึกษาทุกเรื่อง ยกเว้นเรื่องเดียวนะครับ นะครับคุณปรึกษาผมผมอาจจะปรึกษาคุณกลับก็ได้นะครับเนาะ ซึ่งคุณก็จะไม่กล้าปรึกษาผมอีกเลยนะครับ อาจารย์ มาแรงมากนะครับ ประมาณนี้นะ โอเค นะหลักสูตร2วันนี้นะครับ นะผมจะปูพื้นในเรื่องของการตรวจติดตามภายในนะครับ ให้ทุกท่านนะไม่ว่าจะเป็นคนเก่าคนใหม่นะครับ ท่านใดเป็น auditor นะ internal auditor นะตอนนี้นะฮะยกมือหน่อยฮะ โอ้เป็นเกือบทั้งหมดเลยนะครับ ท่านใดเป็น auditee ครับ auditee คือผู้ถูกตรวจ ไม่เคยเป็นเตอร์เลยเป็นตี้อย่างเดียว โอเคนะท่านใดเป็นทั้งเตอร์ทั้งตี้ครับนะท่านใดที่ไม่รู้ว่าเป็นเตอร์หรือเป็นตี้กันแน่ งงไปหมดนะฮะไปตรวจเขาโดนเขาตรวจกลับมาอีกนะฮะงงเลยทีนี้นะฮะใช่ไหมงงชีวิตเลยใช่ไหมไป audit เขาโดนเขาถามกลับมานะครับโอเคนะครับนะเนื้อหาก็นะครับ อย่างที่บอกวันนี้จะรีวิวในส่วนของ requirement ให้นะครับ แล้วก็พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้นะฮะช่วงท้ายของวันนี้ผมจะให้เราแบ่งกลุ่มนะครับ แล้วก็จะสอนการเขียน audit checklist โดยวิธีการ process approach หรือแผนภูมิเก่านะซึ่งก็จะให้เรานำเอกสาร procedure เอกสารขั้นตอนการทำงานจริงนะครับ ที่คุณใช้อยู่เอามาจัดทำหัวข้อในการตรวจเลย และเราก็จะทดลองตรวจกันในห้องนี่แหละนะเราไม่สามารถที่จะไปตรวจที่พื้นที่ได้นะเขียนคำถามขึ้นมานะครับ แล้วก็ทดลองตรวจเท่าที่มีข้อมูลนะครับ คุณอาจจะยกคอมมานะฮะตรวจเท่าที่มีข้อมูลนะฮะเป็นการ simulate ในการตรวจนะซึ่งเราอย่างที่บอกเราไม่สามารถที่จะลงตรวจที่พื้นที่ได้นะครับ เหมือนรุ่นที่แล้วนะครับนะเพราะว่าการเรียน audit ต้องทดลองได้เขียนคำถามจริงจากเอกสารของเรา และทดลองได้ตรวจด้วยนะฮะการตรวจนี่มันจะมีความอะไรแตกต่างจากการตั้งคำถามเนาะคำถามแล้วก็เขียนง่ายๆ พอตรวจจริงเนี่ยบางทีเราถามไปแล้ว auditee งงคำถามนะเคยไหมเคยเจอไหมครับ ถามไปปุ๊บ auditee งงคำถามเลย auditee ก็ถามกลับเรามา auditee ก็ถามกลับมาบอกขอให้ถามอีกรอบนึง ซึ่งตัวเราเองเราก็งงคำถามตั้งแต่แรกอยู่เหมือนกันนะฮะไปกันใหญ่ทีนี้นะฮะดังนั้นคำถามในการตรวจสำคัญคือนะฮะ auditor ต้องเข้าใจคำถามของตัวเองก่อนว่าเราต้องการสื่ออะไร เราต้องการตรวจอะไร แต่ถ้าตัวเราเองยังงงคำถามของเราเองจบเลยทีนี้นะครับ มีไหมฮะที่ถามแล้วงงคำถามตัวเองมีไหมฮะมีนะครับผมเชื่อว่ามีเพราะส่วนใหญ่แล้ว checklist มาจากส่วนกลางถูกไหมมาจากส่วนกลางที่มีการทำเอาไว้แล้วเราก็เอา checklist มาใช้งานนะฮะถามว่ามันใช้ได้ไหมมันใช้ได้แต่ auditor ควรจะรีวิวก่อนว่า checklist นะครับที่ใช้อยู่เนาะเรื่องของภาษาเรื่องของ wording ต่างๆนะครับ เรามีความเข้าใจหรือเปล่านะครับโอเคอ่ะทีนี้นะครับ ผมมีคำถามอยู่2คำถามนี่เลยนะครับคำถามที่1จงให้ความหมายของคำว่าการตรวจประเมินนะครับนะฝรั่งเรียกว่านะการ audit นะฝรั่งเรียกว่าการ audit นะครับ audit นะภาษาไทยบางตำราก็แปลว่าการตรวจติดตาม บางตำราก็แปลว่าการตรวจประเมิน สรุปเราใช้คำไหนกันแน่ตรวจติดตามหรือตรวจประเมินเนาะ
Audit
ตรวจประเมินติดตาม โอ้โห สุดยอดนะฮะ นี่คือความสามารถของคนไทยจริงๆนะฮะ เราสามารถที่จะเมิดด้วยกันได้นะฮะ เห็นไหมภาษาไทยเป็นภาษาที่ผมว่าเข้าใจยากที่สุดในโลกเลยนะ ฝรั่งบอก audit ไทยแปลตรวจประเมินบ้าง ตรวจติดตามบ้าง ถ้าเป็นในโรงงานสังเกตนะ เราจะใช้คำว่าการตรวจติดตามถูกไหม แต่ถ้าเป็น auditor CB จากข้างนอกใช้คำว่าการตรวจ ประเมินนะครับ ตกลงประเมินหรือติดตามกันแน่นะครับ เนาะอย่างที่บอกภาษาไทยเป็นภาษาที่มัน Amazing นะครับ เอาอย่างคำว่ากินเนาะฝรั่งเรียกอะไรฮะ eat ใช่ไหมกิน ภาษาไทยครับ อะไรนะแดก <laughs> มาชัดเจนมาก มีกิน มีอะไรอีก รับประทาน เสวย นะครับ แดกใช่ไหมเมื่อกี้ยัดนะสวาปามโซย ยัดหาเนี่ยฮะมีสแต็กอีกนะ โอ้เยอะแยะมากมายเลย เห็นไหม พอแปลเป็นไทยปุ๊บนะครับ เราจะงงมากนะครับ ภาษาไทยอย่างที่บอกแล้วเป็นภาษาที่มัน Amazing จริงๆนะฮะ บางทีแปลอังกฤษมาเป็นไทยยังต้องมาแปลอีกรอบนะ เอาอย่างเช่นคำว่าแล้ว context context ภาษาไทยแปลอะไรฮะ บริบทนะ context ภาษาไทยแปลว่าบริบท ซึ่งมันเป็นการแปลไทยที่ต้องอะไรฮะ แปลไทยอีกรอบนึงนะครับ บริบทคืออะไรนั่นเลยครับ เดี๋ยววันนี้ได้เจอคำว่าบริบทด้วยนะ โอเค อ่ะ นี่คือข้อที่1ข้อที่2ครับ ปัญหาและอุปสรรคที่คุณเจอระหว่างการตรวจนะ ปัญหาและอุปสรรคไม่ใช่ประเด็น NC นะฮะ ประเด็น NC คืออะไร ไปตรวจแล้วไม่พบเอกสารทำงานไม่เรียบร้อย อันนั้นคือประเด็น NC ประเด็นไม่สอดคล้อง ปัญหาและอุปสรรคที่อะไรฮะ ตอบไม่ตรงคำถามไม่ยอมรับคำตัดสินงานยุ่งงานเยอะงานล้นข่มขู่คุกคามมาว่าไปนะนึกไม่ออกก็นึกถึงตัวเราอะแล้ว audit นะครับนั่นแหละนะเราจะมีวิธีการไหลของเราใช่ไหมฮะ นะ ไม่มีรูเราก็จะไหลนะครับสีข้างนี่แดงเถือกเลยนะฮะ นะอ่ะสองข้อครับต่างคนต่างเขียนนะปรึกษากันได้นะหรือนะฮะคุณสามารถที่จะ search Google หาคำแปลได้นะครับ จะ search Google ไลฟ์ Facebook ถามเพื่อนทวิตตรง Twitter ติดแฮชแท็กได้หมดเนาะ10 นาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เรา present นะครับนิดนึงนะครับ โอเคครับ2ข้อนะครับ10 นาทีเชิญครับผม